Honda City หลังซ่อม แอร์เย็น รถเสร็จพร้อมใช้งาน ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ครับ รถ Honda City หลังเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับ ถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนไดเออร์ เปลี่ยนสายพานให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานกัน เปลี่ยนไดเออร์ให้เรียบร้อยนะครับ เดินเบาในรถตอนนี้ได้อยู่ ขอโทษนะครับ ตอนนี้เราเร่งเครื่องนะ เร่งเครื่องได้อยู่ เจ็ดองศา ความร้อนแอร์ไม่สูงนะครับ กำลัง test เรื่องเร่งเครื่องแล้วความร้อนจะสูงไหมนะฮะ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ความร้อนไม่สูงเกินสองร้อยห้าสิบ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ อุณหภูมิ สามสิบหกจุดแปด พอครับ ปิดฝากระโปรงเร่งเครื่องปกติ รถมาด้วยอาการคลัตช์แอร์เสียนะครับ พอคอมแอร์ไม่ทำงานเราจะไม่รู้แล้วว่า กำลังอัดคอมเป็นยังไง คอมมีเสียงดังไหม ความร้อนระบบแอร์สูงหรือเปล่านะฮะ นอกจากเราต้องเปลี่ยนหน้าคลัตช์ก่อนนะครับ เปลี่ยนหน้าคลัตช์แอร์เรียบร้อย ถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อย ถึงจะมาเช็คค่าการทำงานแบบเมื่อกี้นะฮะ สรุปว่าระบบปกติครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว หน้าคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อย สายพานเปลี่ยนใหม่นะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุดนะครับ พร้อมทำงาน เสียงการทำงานปกตินะครับ ปิดจุกน้ำยาให้เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ นี่ก็ปิดเรียบร้อยนะ นะครับ จัดการฉีดทำความสะอาดหน้าหม้อน้ำให้นะครับ อ๋อมาแล้วนะฮะ ออกมาเทาๆดำๆเลย สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ หลังซ่อม เข้ามาเทสความเย็นในรถนะฮะ แอร์เย็น เจ็ดจุดหก องศา เดินเบาแอร์ตัดต่อปกตินะครับ เปลี่ยนหน้าคลัตช์ถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนกรองแอร์ เปลี่ยนสายพานให้นะครับ รถเข้าเช็ค ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่แอร์ตอนเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรครับ ลงมาได้ถึง ห้าจุดแปด องศานะครับ แอร์ตัดต่อปกติครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารเมื่อกี้ สามสิบหก นะ เข้ามาในรถตอนนี้ลงมาที่ สามสิบสามจุดเก้า ลมแอร์ก็ออกมา ห้าจุดแปด หก องศานะครับ เย็นใช้ได้ครับ ประกอบใส่กิ๊บหน้ากระจังให้ครบทุกตัวนะครับ ตัวไหนไม่มีก็ใส่ให้ใหม่ อันที่เสียก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝากระโปรงเลยเรียบร้อย รับรถเข้าอีกคันหนึ่งนะครับ ซีวิก ตาโต รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ Honda City คันสีเทา สีขาวก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ Honda เข้ามาสามคัน นะครับ ในนู้นก็ ทำแอร์ครบปีนะ กลับมาล้างตู้นะครับ Honda Civic ตาโต เปลี่ยนชุดเดียวกันเลยนะครับ หน้าคลัตช์ถ่ายน้ำมัน สายพาน กรองแอร์ ล้างทำความสะอาดนะครับ แผงแอร์ให้เรียบร้อย รถเสร็จ แอร์เย็นพร้อมใช้งานครับ รถ Honda City นะครับ ช่างตรวจเช็คพบชุดหน้าคลัตช์เสีย ระบบไฟปกตินะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงาน วัดมีแรงดันน้ำยาแอร์นะครับ ตรวจเช็คพบ หน้าคลัตช์ไม่ทำงานนะฮะ สายน้ำยาแอร์ยังแห้งอยู่นะฮะ ข้อต่อต่างๆก็ยังแห้งปกตินะฮะ สายน้ำยาแอร์ข้อต่อต่างๆ ข้อต่อต่างๆนะครับ มันมันมันแบบใช่คราบแมงหรือว่าคราบน้ำอะไรอย่างนะ มันเป็นคราบเป็นดวงเนี่ย ส่วนใหญ่ละ เดี๋ยวดูเนาะเดี๋ยวเช็คดู เดี๋ยวเช็คดู มีคราบ นะ เป็นจุดๆน้ำมันเหมือนรั่วๆ เดี๋ยวเช็ครั่วดูนะครับ สภาพกรองแอร์นะครับ อุดตันสุดๆ นี่คือลักษณะกรองแอร์ที่ ตรงสเปคนะฮะ เต็มขอบ นะครับ เต็มขอบไม่มีช่องว่าง ฝุ่นเล็ดลอดไม่ได้นะฮะ รถเข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะฮะ ตอนเที่ยง ยี่สิบหก นาทีนะครับ โอเค พัดลมออกครบทุกสปีดนะครับ
เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Honda City คันสีดำนะคะ จะมีชุดคลัตช์ สายพานนะคะ เบิกออกมาจากศูนย์เลยนะคะ ไดเออร์ น้ำมันคอมนะคะ แล้วก็ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ
แผงแอร์รถ Honda City นะคะ หลังจากถอดออกมา จะเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ด้านขวามือที่อยู่ใกล้ๆแผง เจอคราบน้ำมันนะคะ เจอคราบน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดแผงแอร์แล้วก็เช็ครั่วดูก่อนนะคะ แผง Honda City นะคะ จัดการล้างความสะอาด เดี๋ยวเราไปเช็ครั่วนะคะ รอลุ้นจุดที่มีคราบน้ำมัน
เช็ครั่วแผงของรถ Honda City นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ใช้งานต่อได้ค่ะ ความน้ำมันนะคะ ถ่ายน้ำมันคอมเก่าของรถ Honda City คันสีดำ
คอมแอร์ Honda City นะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันในคอมเติมน้ำมันใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนหน้าคลัตช์ด้วยนะครับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยเตรียมประกอบครับ
รถ Honda เป่าฝุ่นรถ Honda City นะคะ